เย้ไม่หลุดเลย <laughs> มันคงถึงเวลาแล้วสินะ ที่เราจะต้อง มาลุ้นกันแล้วว่าเราจะได้อะไร มา ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้นะ เผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะ ผมก็ทำการสุ่มไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ จากตู้ชายกับปู่จงที่ผมไม่ได้กะจะเอาห้าดาวอยู่แล้ว แล้วดีที่มันไม่ออกห้าดาว เอ่อ โอเค จนถึงสิบรอบก็เท่ากับสิบหก หกสิบ หกสิบ ลบ ห้า เป็นห้าห้า สุ่มไปแล้วทั้งหมดก็คือห้าสิบห้ารอบ มา เอามาสักสองหมื่นกันก็ได้ สองหมื่น สองหมื่น โอเค ไป พร้อมไหมฮะทุกคน เปิดเลยนะ โอเค บอกว่าจะได้ยูล่านะ ขอยูล่าเลยก็จะดีมาก สิบโรแรกหรือก็คือหกสิบห้า โอเค โรที่ห้าสิบห้าไปหกห้านะ ยังไม่ออก โอเค เข้าใจแหละ ยังไม่ออก อ่ะ แล้วทำไมผมไม่กด skip วะตะเลละ นั่งรอไป เปโต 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 โอเค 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 เราไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้นะ มา อันนี้ หกสิบห้าไปเจ็ดสิบห้า หกห้าไปเจ็ดห้า โอเค น่าจะออกอันสุดท้ายเลยมั้งเนี่ย ออกก่อนซอฟพิตี้ด้วยนะ ถ้าเกิดออกก่อนอันสุดท้ายเนี่ยแม่งออกก่อนซอฟพิตี้มาแบบ สิบโลเลยเว้ย สาม สี่ มีโอกาสหลุดนะ บอกไว้ก่อน ห้า หก เจ็ด แปด ผมว่า ผมว่าลูกที่สิบ ใช่ไหม ลูกที่สิบ เก้า ลูกที่สิบ ลูกที่สิบ <laughs> อันนั้นลูกสุดท้ายละ รู้สึกเสียงที่ดูหน่อยนะอ๋อเพิ่งตื่นนะเพิ่งตื่น เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นเลย เพิ่งตื่นเลย ตื่นเลยเนี่ยเพิ่งตื่นเลย สิบ โอ้โห อาบุ บูอะไรอีกแล้วเหรอ ตัวอื่นมีเยอะมีตั้งเยอะตั้งแยะผมมี ซี หก แค่แบบโมนาแล้วก็จีน โอ้โห ผมจะหลุดเลททุกรอบไม่ได้นะ จริงๆจากใจเลยนะจะหลุดเลททุกรอบไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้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  สิบโลแรก ยี่สิบโลถัดมา โอ้โหยับเยินผมว่าสี่สองยากแล้ววันนี้ ถ้าอู้ โอเค โอเคยังไม่เกินสามสิบโลอันนี้การันตีอยู่แล้วแหละอย่าไปสนใจเลย การันตีอยู่แล้ว เซ็งว่ะเซ็งกับโมนาเนี่ยแหละไม่ใช่อะไรหรอก เซ็งกับโมนามากเลย แม่งเลย ชีวิตบัดซบ แต่ ตู้อาวุธก็น่าสนใจสำหรับเราใช่ไหม สี่สี่หกยี่สิบสองยี่สิบสองก็แย่แต่ยี่สิบสี่ อ่าอืม น่าสนใจใช่ไหมเพราะคือเพราะแบบเราก็อยากได้เอาดาบก่อนไหม ไม่ใช่นะรีวิวแบบดาบแล้วก็ตัวละครก่อนดีไหม ยังไม่ต้อง ซี สองก็ได้มั้งใช่ไหม เอาดาบก่อนแล้วกันเอาดาบก่อนแล้วกันเอาดาบก่อนแล้วกัน เอาดาบก่อนแล้วกันเอาดาบก่อนแล้วกัน โอเคนะแต่ มันคืออะไร แต่มันคืออะไรอาวุธ Yes โอเค โอเค ได้ดี โอเค ได้ดี วันนี้ก็รู้สึกดูดีเหมือนกันนะเนี่ย นานๆที่จะมีดวงกับเขา จะปลดยูรากี่ดาวครับวันนี้อย่างอย่างน้อยนะอย่างน้อยอยากได้สัก ซี สอง ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่อย่างน้อยอยากได้สัก ซี สอง ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าแล้วว่าเราจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาส่งต่อกันเลยแล้วกันส่งต่อกันเลยแล้วกัน มาขอต่อกันเลยแล้วกันขอสัก ซี สอง นะวันนี้ขอแหละ ไม่ใช่โอเคไม่ใช่ตู้นี้เมื่อกี้อาจจะดวงดีไปเยอะแล้วมั้งก็เลยอาจจะต้องเกลือบ้างหรือเปล่าแต่อย่างน้อยขอดวงดีหน่อยก็ดี นานๆทีโอเคไม่ใช่รอบนี้ น้อยๆอันนี้โรที่สามสิบ อ่ะอย่างอย่างอย่าง โรที่สี่สิบ อย่าง โอเคอาจจะเริ่มเกลือแล้ว ห้าสิบ ย่าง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  ขออย่าของเยอะอย่าหลุดเลยก็พอ หกสิบ อ่ะ เข้าสู่โซนเจ็ดสิบหรือก็คือโซน soft pity เจ็ดสิบกว่าๆใช่ ทุกอาวุธเกินไปแล้วนะจะดู ให้ผมได้มีดวงกับเขาบ้างเถอะอย่าให้ผมต้องแบบ ซึมเศร้าไปกับการได้ของหลุดเลทเลยนะ ขออย่างเดียวไม่จริงๆถ้าจะหลุดเลทนะถ้าจะถ้าจะหลุดเลทอย่าเป็น จีนกับโมนายก็พอ แต่แต่อย่าหลุดเลยดีกว่า อู้ตกใจ นึกว่าหลุดเลท ขอละ yes โอเคไม่หลุด โอเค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 วู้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 โอเค หัวใจเต้นรัวๆเลยเมื่อกี้ กลัวมาก โอเค วู้ วู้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 แต่วันนี้ดูดี ดีแล้ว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 แต่เริ่มมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วแต่โอเคดีแล้วดีแล้วให้ผมดูดีบ้างเถอะโอเคต่อกันเลยขออีกสักตัวหนึ่งวันนี้ขออีกสักตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะไปทดสอบนู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่อีกทีนึงนะ กับการสุ่มคืออาจจะอาจจะปลดหกนะอาจจะปลดหกอาจจะ แต่ตอนนี้ขอขอดูก่อนขอดูก่อน โอเคยังยังยัง สองตัวเลย โอเคแหละได้ตัวละครมาเยอะๆก็ดีนะผมจะได้สุ่มหมายถึงได้เหรียญสุ่มฟรีนั่นแหละก็โอเคก็โอเค โอเค ย่างย่างย่างเราที่ยี่สิบเราที่ยี่สิบ โรที่สามสิบ โอเคย่าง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  อาจจะต้อง เติมเพชรเพิ่มนะมือหนึ่งเลยละช่างแม่งเถอะอ่ะแม็กซ์เลย โรที่สี่สิบ ทองเลยทองเธอ โรที่ห้าสิบคือได้อีกทองหนึ่งแน่ๆแต่จะหลุดหรือเปล่า โรที่หกสิบ โอเค โรที่เจ็ดสิบ โอเค เจ็ด เอส จริงมันต้องเป็นเจ็ดสองเดี๋ยวเออเจ็ดสองอันนี้เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ โอเคโอเค โอเคมา เจ็ดสิบห้า อันต่อไปได้แหละอันต่อไปได้แหละ อันนี้คือ ซอฟต์เพตี้แล้วนะเจ็ดสิบหก อยู่ละขอนะอยู่ละอย่าดูเลทขอร้องละ เย้ไม่หลุดเลท <laughs> โอเค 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 โอเคโอเคโอเค ถือว่าวันนี้โอเคอยู่โอเคอยู่ <laughs> ต้องมีคนหมั่นไส้ผมแน่ๆเลย อ่า โอ้รู้สึกดีว่ะไม่ได้รู้สึกดีอย่างนี้มานานมากนานแบบนานมาก